เช้าวันต่อมา ขณะที่แม่ไก่พาลูกๆไปคุ้ยเขี่ยหาอาหาร ก็ไปพบกับคุณกิ้งก่ากำลังพยายามออกมาจากโพรงดิน แต่ดูเหมือนจะเดินไม่ไหว และกำลังจะถูกมดกัด แม่ไก่กับลูกๆช่วยกันจิกมดออกจนหมด และพาคุณกิ้งก่าที่กำลังอ่อนแรงออกไปจากที่ตรงนั้น แม่ไก่คิดว่าคอกควายน่าจะเป็นที่พักที่เหมาะสมที่สุด เพราะอยู่ไม่ไกล และมีเพื่อนควายช่วยดูแลได้
พ่อควายแม่ควาย ฝากดูแลคุณกิ้งก่าด้วยนะ เห็นนอนให้มดกัดอยู่ในโพรงดิน ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วท่าทางจะหิวด้วยนะนี่
มาครับ มามา ผมจะหาน้ำให้กินก่อน ร่างกายขาดน้ำหรือเปล่า ในคอกมีมะม่วงสุกอยู่ลูกหนึ่ง กินได้ไหมครับ ได้กินน้ำกินอาหารแล้วก็คงมีแรงขึ้น เดี๋ยวผมไปทำที่นอนให้นะ เอาตรงมุมโน้นก็แล้วกัน ไต่ขึ้นมาบนหลังผมได้เลยครับ ผมจะพาไปครับ
โอ้ย ขอบใจมากนะแม่ไก่สีทอง ขอบใจมากพ่อควายถ้าไม่ได้พวกคุณช่วยไว้ สงสัยผมคงโดนมดเล่นงานแย่กว่านี้ แทบหมดแรงเลย แข้งขาสั่นไปหมดแล้ว เอาฮึบ ขึ้นมาได้แล้วพร้อมแล้วล่ะครับ โอ้ย
กินน้ำกินอาหารแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับ ฝนไม่ตกแล้วอากาศดีแล้ว หวังว่าคุณกิ้งก่าจะมีแรงขึ้นในไม่ช้า ผมจะอยู่ในคอกนอนแช่โคลนเป็นเพื่อน และช่วยระวังนกเอี้ยงที่อาจจะมาป้วนเปี้ยนแถวนี้
สวัสดีค่ะพี่ๆ เห็นมิสก้าเดินผ่านมาทางนี้ไหมคะ
อูดอูด เธอหมายถึงลูกแมวลายสีเทาๆ ดำๆ มีผ้าพันคอคาวบอยสีส้มหรือเปล่า ถ้าใช่ก็เห็นจ้ะ อูดอูด เดินไปทางคอกควายโน่น อูดอูด
โอ้โห มิสกาขึ้นไปทำอะไรบนโน้น ลงมา
สวัสดีลูกชุบ เดี๋ยวลงไป ตอนขึ้นไม่ยาก ตอนลงยากกว่า ฮึบฮึบ
คือผมขึ้นไปบนนั้น เพราะจะดูว่าตรงไหนคือที่ที่เราควรไปหาคุณกิ้งก่าเป็นที่แรก อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วเธอมองเห็นอะไรไหมล่ะ เราไปหาตรงไหนดี
กุ๊กกุ๊ก เราไปเริ่มที่ต้นไม้ใหญ่ หน้าคอกพ่อควายแม่ควายกันก่อนเถอะ เพราะที่นั่นเป็นที่ฝึกซ้อมของมิสกา บางทีคุณกิ้งกาอาจจะกลับมาที่นั่น
เพื่อนสัตว์ทั้งสามไปเริ่มต้นหาคุณกิ้งก่าที่ต้นไม้ใหญ่หน้าคอกควาย แต่ก็ไม่มีแม้เงาของคุณกิ้งก่า พ่อควายมองเห็นทั้งสามตัวพอดี ก็ตะโกนบอกว่า คุณกิ้งก่าไม่สบายกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในคอกไม่ต้องเป็นห่วง กว่าจะตื่นคงอีกนาน เพราะเพิ่งหลับไป ลูกสัตว์ต่างพากันโล่งใจ และบอกพ่อควายว่าจะกลับมาหาใหม่ตอนเย็นๆ คุณกิ้งก่าน่าจะตื่นพอดี แต่พ่อควายบอกว่าให้มาพรุ่งนี้เช้าจะดีกว่า เพื่อให้คุณกิ้งก่าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ก่อน
ตกลงครับ พรุ่งนี้เช้าก็ดีครับ ฝากบอกคุณกิ้งก่าด้วยนะครับ ว่าพวกเราจะมาใหม่พรุ่งนี้เช้า ขอบคุณนะครับ